เคล็ดลับดึงดูดลูกค้าด้วยข้าวที่อ่อนนุ่มร้านไหนก็รุ่ง
นี่คือข้าวหอมมะลินะครับ ถ้าเพื่อนๆไปตลาดเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลย และจะมีวิธีการเลือกอย่างไรให้ได้ข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับ เราจะดูโดยภาพรวมก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรสวยไหมนะครับ พยายามมองลงไปทีละเมล็ดเลยนะครับ เพราะตรงนี้สำคัญจริงๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะเห็นว่าข้าวตรงนี้ขาวขุ่นด้านใน เมื่อเทียบกับตรงนี้นะครับ ก็คือเมล็ดจะใส ตรงนี้เขาเรียกว่าข้าวท้องไข่ โดยปกติแล้วนะครับ ข้าวหอมมะลิก็จะมีข้าวท้องไข่ปนอยู่เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าจำนวนมันจะต้องน้อย แต่ถ้ามันมีมากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ จะเป็นสาเหตุที่เมื่อหุงสุกแล้ว ข้าวจะมีความอ่อนนุ่มน้อยลงนะครับ จะมีความแข็งมากขึ้น ดังนั้นวิธีการก็คือเราจะต้องดูเลยนะครับ ทีละเมล็ดเลยว่ามีข้าวท้องไข่ไหมอย่างนี้นะครับ เนี่ยข้าวท้องไข่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รู้วิธีการว่าหุงข้าวสุกแล้ว ข้าวจะอ่อนนุ่มต้องเลือกข้าวอย่างไรนั่นเองนะครับ